เก๋งสี่ประตูราคาประหยัดผ่อนเบาๆนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Nissan Almera รถปี สองพันสิบสาม ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ เดี๋ยววันนี้เนเน่จะพาชมว่าคันนี้สวยยังไงราคาประหยัดยังไงนะคะ คันนี้เป็น Nissan Almera สีดำๆถูกใจสายเข้มสาย dark นะจ๊ะ ต้องรีบมาจับมาจองนะคะทุกคน อย่าไปโฟกัสที่สิว มาดูรถกันดีกว่าค่ะ มา เริ่มให้ตั้งแต่ล้อเลยนะคะ คันนี้เป็นแม็กแต่งมาสวยๆเลยเป็นแม็ก ที อี นะคะ ยางเดี๋ยวเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะ คันนี้มีสเกิร์ตมาให้รอบคัน ด้านหน้ามี ด้านข้างมี ด้านหลังก็มีนะจ๊ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้เดี๋ยวติดคิ้วให้ เพราะว่าคิ้วน้องหลุดไป เดี๋ยวจัดให้นะคะ ติดให้ใหม่หมดเลย รวมถึงฟิล์มกับฟิล์มด้วยนะคะ เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยนะจ๊ะ ที่จับตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ สีภายในรถนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีแดง สวยๆเลยตัดกับตัวรถนะคะ เพราะว่าอะไร ด้านในคอนโซลคอนโซลนะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีแดงทำให้มันดูสวยและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ใครชอบสีดำสีแดงนะคะ ต้องรีบมาจับมาจองเลยนะคันนี้นะคะ นี่จ้าให้ดูด้านหลัง Nissan Almera รถปี สองพันสิบสาม มีเซ็นเซอร์มาให้ที่ด้านหลังนะคะ มีสเกิร์ตมาให้ และคันนี้นะคะ มีสปอยเลอร์นิดๆมาให้ด้วยนะตรงนี้นะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ ด้านหลังก็ใส่ของได้เยอะนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดูจ้ะนี่นะคะ ใครที่นั่งด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้วให้ นั่งกันแบบสบายๆเลยนะคะ ดูช่องว่างที่วางขานะคะ ก็คือกว้างมากๆเลยนะสำหรับคนขาใหญ่เหมือนเน้นก็นั่งสบายเลยนะคะ รถสวยมากๆ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการน้ำท่วม ไม่มีการทำสีใดๆมาเลยนะจ๊ะ ให้ดูค่ะ ความสะดวกสบายของคันนี้ก็คือเขาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ใครที่ไม่ถนัดการเหยียบคลัตช์เหยียบนู่นนี่นั่นนานๆให้มันเมื่อยขานะคะ คันนี้มาจับมาจองได้เลย กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าแล้วนะจ๊ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะ มาค่ะ ตามมาดูกันที่ห้องเครื่องค่ะว่าคันนี้นะคะ ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนนะ นี่เลย ให้ดูว่าเวลารถบ้านเข้าใหม่เข้ามานะ แล้วยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดมันจะเครอะประมาณนี้ทุกคน เจ้าของเดิมนะคะ แถวบ้านเนาะน่าจะเป็นดินแดงแหละ ดูจากสภาพนะคะ คานหน้าเดิมๆ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ รอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเน่เปลี่ยนให้ใหม่ดูแลให้อย่างดี ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ รอยมาร์กรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่สติกเกอร์มอกจากโรงงานยังอยู่ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่เลย และสำหรับลูกค้านะคะที่โทรเข้ามา และแจ้งว่าโทรมาหาเซลเนเน่หรือเข้ามาที่หน้าร้านแล้วบอกว่ามาหาเซลเนเน่นะคะ คันนี้ได้ส่วนลดไปเลย และจองแค่ หนึ่งพัน ค่ะ ได้ส่วนลดไม่พอนะคะ ได้โปรจอง หนึ่งพัน แล้ววันรับรถได้โปรทองด้วยสำหรับใครที่อยากได้โปรนี้นะคะ โทรเข้ามาแจ้งเข้ามาว่ามาหาเซลเนเน่นะจ๊ะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เนเน่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ